นี่คือ Flash Drive ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
จริงดิ เปลี่ยน PC ให้เป็นแท็บเล็ต Android ก็พอมั้ง
โอเค อย่างนั้นยิ่งง่ายเลย ก่อนอื่นต้องเข้าไปตั้งค่าใน BIOS ในคลิปนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo เมื่อเห็นโลโก้ให้กดปุ่ม เอฟ สอง ย้ำๆ ส่วนยี่ห้ออื่นก็อาจจะต้องกดปุ่มอื่น ลองถามอากูหรือลุงข้างบ้านดูนะจ๊ะ
หน้า BIOS ของ PC แต่ละยี่ห้ออาจไม่เหมือนกัน แต่การตั้งค่าให้บูต Android จาก Flash Drive จะคล้ายๆกัน ประมาณนี้
หนึ่ง ปิด Secure Boot โดยเลือกเป็น Disable สอง เลือก Boot Mode เป็น E U F I ไม่ใช่ Legacy สาม Enable U S B Boot Mode สี่ เลื่อน E F I U S B Device ให้ขึ้นไปอยู่ก่อน Windows Boot Manager ห้า เซฟการตั้งค่าแล้วออกจาก BIOS
รอแป๊บหนึ่งก็เข้ามาที่หน้า Boot Manager ของเรา Hii ใช้เมาส์หรือกดปุ่มซ้ายขวาบนคีย์บอร์ดเพื่อเลือกไอคอน Android หรือถ้าคุณเลือกไอคอน Windows ก็จะบูตเข้า Windows ได้ตามปกติ
แจ่มมาก
แง้มอยู่แล้ว ในคลิปนี้เป็น Android สิบเอ็ด จาก Prime โอ เอส ซึ่งเหมาะกับ PC หน้าจอใหญ่ มาดูกันว่า Android บนคอมที่ไม่มีจอสัมผัสจะใช้งานได้ไหม
โอ้แม่เจ้า มันว้าวมากนิวัฒ
เฟกได้โลเลยนะเปรมฤดี
อีก อีก
นี่เป็นภาพการบูตครั้งแรกจาก Flash Drive ของเราจึงยังไม่ได้ติดตั้งแอปใดๆ
แต่คุณสามารถล็อกอินเข้า Play Store เพื่อติดตั้งแอปได้ด้วยตัวเอง
เราแค่ลองทดสอบให้คุณเห็นคร่าวๆว่าจะรัน Android บน PC จาก Flash Drive ได้ยังไง
ในคราวถัดไปอาจจะมีคลิปใหม่โปรดติดตาม ถ้าคุณอยากได้ Flash Drive แบบนี้เรากำลังจะทำขายนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าดูภาพในคลิปนี้เป็นตัวอย่างก่อนละกัน ขี้เกียจพูดมากและเจ็บคอ
บายบาย
บายบาย